นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเช้านี้ก็พามาดูเห็ดเหมือนเดิมครับ พามาอัปเดตทุกวันทุกวันก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เห็ดหลินจือครับ นี่ นี่ครับ เห็ดหลินจือที่สวนน้อยกลางกรุงครับ ดอกนี้เริ่มแก่แล้วครับ นี่ครับ เห็ดหลินจือ สวนน้อยกลางกรุงก็มีเห็ดหลินจือครับ นี่ครับ นี่ ครับ ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวชอุ่มชุ่มชื้นครับ อันนี้เขาเรียกต้นต้นตะโก อันนี้คือตะโกนาครับ ยังไม่มีลูกให้ ต้นตะโกนาครับ อันนี้คือราก รากของต้นนี้ครับนี่ ต้นตระกูลเดียวกับพวกต้น ต้นปาล์มต้นหมากอะไรพวกนี้ครับ นี่ต้นตะโกครับ นี่ ตะโกนาวาสนา นี่ คืนนี้ท้องฟ้ากรุงเทพก็มีเมฆบ้างเล็กน้อยครับ นี่ก็เรียกว่าต้น มะนาวโหครับ มะม่วงหาวมะนาวโหครับ ที่เก่าที่เดิมครับพามาเดินชม ต้นหมากรากไม้ ในนี้ก็มีเต่าอยู่ สามตัวครับตัวใหญ่ครับ เวลาฝนตกพรำๆเขาก็จะขึ้นมาเดินเล่นบนบกนี่ นู่นเจ้าสีทองน้อย สีทองอาจ๊ะเอ แมวจรก็มีมากมายหลายตัวครับ ไม่อยากจะเรียกแมวจรครับมันก็ มันก็มีที่อยู่ที่กินครับหลบแดดหลบฝนได้ครับ มะม่วงหาวมะนาว หนูไม่กินล่ะฮะ ไม่กินข้าวน่ะ ไม่หิวว่ะวันนี้ฮะ อืมดูหน้าตาซะ ไม่อย่ากัดกันนะโตไปอย่ากัดกันนะ นี่นี่ บัวใหญ่ครับบัวใหญ่ของแท้เลยครับ นี่คือ ต้นแก้วครับ อ่างบัวก็มีปลาเล็กปลาน้อยอยู่ข้างในนี่ครับ แป๊ก เกิดมาแล้วก็ โตไปก็อย่าทะเลาะกันนะใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าต้นตีนเป็ดเนาะ ต้นตีนเป็ดหรือว่าต้นพญาสัตบรรณครับ เราเป็นคนสงสารแมวครับ ไม่ว่าจะเป็นแมวจรหรือว่าแมว ไม่จรก็ เกิดมาแล้วก็สงสารมันครับไม่กล้าที่จะตีจะฆ่ามัน ดูนี่ ครับเช้านี้ก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงครับ นี่ต้นไทรครับ ต้นไทรนะปลูกง่ายโตไวครับต้นไทรครับ นี่ครับสวนน้อยกลางกรุงอากาศร่มรื่นดีครับ เช้านี้ก็ขอให้ทุกคนขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะครับ ขับรถระวังคนข้ามถนนระวังรถนะครับสวัสดีครับ